สวัสดีครับผมก็ไม่ได้เจอกันรูปแบบวิดีโอนานพอสมควรนะครับ ก็ไม่รู้บางทีมันเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับ วันนี้จะเป็นการตอบคำถามนะครับผม คนที่ถามมานะครับ ไม่ใช่คนไทยนะครับเขาบอกว่าเขาอ่านภาษาไทยไม่ได้นะครับผม ก็อยากจะให้ตอบเป็นวิดีโอเพราะเขาพอฟังภาษาไทยได้อะไรประมาณนี้จริงๆจะตอบภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แต่เขาบอกให้ตอบเป็นภาษาไทยอาจจะได้ฝึกภาษามั้งไม่รู้นะครับผมก็เขาถามว่า what is the difference of mask and cream or serum นะครับผมก็คือว่ามันแตกต่างกันยังไงระหว่าง mask หรือ Cream หรือ Serum นะครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือ why that we can't use mask every day นะครับผมก็คือว่าทำไมเราถึงใช้ mask ทุกวันไม่ได้นะครับผมก็เอาคำถามแรกก่อนเลยนะครับผมสิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง mask Cream หรือ Serum เนี่ยมันคือเป็นลักษณะของproduct category นะครับเป็นประเภทของผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับผม Serum มัน mask คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกับแบบเป็น special use เป็น option เป็น optional นะครับก็คือเหมือนแบบว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ mask เป็นอะไรที่เสริมเข้าไปจากการใช้ปกติประจำวันของเรานะครับผมส่วนในเรื่องของ Cream กับ Serum เนี่ยคือ Cream เป็นลักษณะของ texture นะครับผมก็คือเป็นเนื้อ Cream ข้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือ Cream จะต้องมีสัดส่วนของความเข้มข้นค่อนข้าง เนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างข้นนะฮะอาจจะมีสัดส่วนของน้ำมันที่เยอะหน่อยถึงเป็นเนื้อ Cream ได้นะครับ ส่วน Serum เนี่ย Serum มันเป็นลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่เป็นคอนเซ็ปต์ของผลิตภัณฑ์ที่ต้องเป็น concentrate คือมีส่วนผสมของ active ingredient หรือสารบำรุงอยู่เยอะที่สุดนะครับผมแต่ในเรื่องของ texture ของ Serum เนี่ยบางครั้งมันก็เป็นเนื้อบางๆบางครั้งก็อาจจะเป็นเนื้อที่ข้นขึ้นหน่อยก็ได้นะครับผมแต่ว่า Serum เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกับแบบเหมือนเป็นทรีทเมนต์บำรุงที่เหมือนกับเข้มข้นเป็นพิเศษ ส่วน Cream อะครับหลักๆก็จะเน้นในเรื่องของการเคลือบผิวให้ความชุ่มชื้นเป็น moisturizer เป็นหลักมากกว่านะครับดังนั้น Mask เป็น optional Serum เป็นเหมือน treatment บำรุงผิวตามที่เราต้องการ เราอยากจะได้ Serum whitening หรือ anti aging ก็แล้วแต่ ส่วน Cream เป็นลักษณะของเนื้อ texture นะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ลักษณะของ moisturizer มากกว่านะครับผม คำถามต่อไปก็คือว่าทำไมเราถึงใช้ Mask ทุกวันไม่ได้ จริงๆแล้วไม่ใช่ Mask ทุกอย่างใช้ทุกวันไม่ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับ ประเภทของมันนะครับผม คือ Mask มีมากมายหลายแบบ Mask แบบลอกออกก็มี Mask แบบว่าเป็นเนื้อ Cream พอกเอาไว้ก็มีใช่ไหมครับ หรือจะเป็น Mask ขัดผิวนะครับ หรือเป็น Mask ดูดซับน้ำมันดีท็อกซ์ผิว หรืออาจจะเป็น Mask แผ่นๆอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับผม Mask สามารถใช้ทุกวันได้บางตัว กรณีเดียวที่ Mask ไม่สามารถที่จะใช้ทุกวันได้ก็คืออาจจะเป็น Mask พวกที่เหมือนกับแบบ ผลัดเซลล์ผิวอย่าง exfoliating mask อะไรอย่างเงี้ยครับมันใช้ทุกวันไม่ไหวอยู่แล้วนะครับขัดผิวทุกวัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หรือเป็นมาสที่เหมือนกับเป็นพวก acne mask อะไรอย่างเงี้ยครับมาสที่มีส่วนผสมของซัลเฟอร์หรือส่วนผสมที่ลดแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีใช้ทุกวันก็อาจจะระคายเคืองเกินไป อาจจะทำให้ผิวแห้งก็ได้นะครับ ก็อาจจะต้องใช้แบบว่าสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง หรืออาจจะบ่อยกว่านั้นก็ได้ บางคนใช้ทุกวันได้แบบผิวเขาอาจจะแข็งแรง แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับผม ส่วนมาสแผ่นๆอย่างเงี้ย จริงๆใช้ทุกวันได้ไหมได้ ถ้าคุณมีตังค์ ถ้าไม่จนซะก่อนนะครับ จริงๆแล้วมาสแผ่นมันมีราคาตั้งแต่ประมาณแบบว่า 40 บาท 60 บาท ไปยันแผ่นแล้วแบบ หลายพันน่ะ หลายพันก็มีจริงๆนะ ดังนั้นคือ มาสพวกนี้ค่ะมาสที่เป็นแผ่นมาจะเป็นมาสที่เหมือนแบบเน้นหลักๆคืออย่างแรกคือต้องให้ความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็พอเวลาเราพอกไปเสร็จปุ๊บมันก็จะเหมือนกับแบบเหมือนเวลาเราทายาแล้วเราปิดพลาสเตอร์ครับมันจะทำให้เหมือนกับสารมันซึมลึกได้ดีขึ้นเพราะเหมือนมีการเคลือบทับเอาไว้อยู่ประมาณนั้นนะครับผมก็ใช้ทุกวันได้ถ้ามันอ่อนโยนพอนะครับแต่ปกติก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช้ทุกวันได้ นะครับผมส่วนมาสนะครับผมก็อย่างเช่นมาสที่เป็นเนื้อ Cream ที่พอกเอาไว้หรือมาสที่แบบว่าดูดซับน้ำมันหรือสิ่งสกปรกอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าหน้ามันจริงๆ พวก oil absorbing mask mask โคลนใช้ทุกวันก็ได้ อาจจะเน้นเฉพาะ T-zone ที่เรากังวลเป็นพิเศษก็ได้นะครับ ส่วนมาสมันก็มีพวกเหมือนกับแบบ overnight mask เหมือนแบบว่ามาสให้ความชุ่มชื้น ข้ามคืนหรือจริงๆจะไม่ข้ามคืนก็ได้คือทาหนาๆแล้วก็ล้างออกก็ได้เหมือนกัน แต่ถามว่าทา overnight mask ทุกวันได้ไหม แล้วแต่ผิวของแต่ละคนนะครับ บางคนผิวแห้งมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ overnight mask ได้ทุกวันเลยไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าบางคนอย่างเงี้ยแบบ ผิวอาจจะเป็นสิวง่ายหน่อยอุดตันง่ายหน่อยแบบแค่สัปดาห์ละครั้งก็น่าจะพอแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่มีอะไรที่ชัดเจนแน่นอนว่าเฮ้ยใช้เกินกว่า1ครั้งหรือ2ครั้งต่อสัปดาห์แล้วหน้าฉันจะบึ้มโบอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมคือ หาสิ่งที่เหมาะสมกับผิวของเราบางทีเราอาจจะต้องเหมือน experiment หรือทดลองด้วยตัวเองนะคะว่า บ่อยแค่ไหนถึงจะดีมากแค่ไหนถึงจะพอประมาณนั้นนะครับดีที่สุด นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นการ ตอบคำถามที่ครอบคลุมกับคำถามที่ให้มานะครับเราก็แอบฝากไว้นิดนึงคือถ้าเกิดพูดเร็วเกินไปไม่เข้าใจจริงๆอยากจะให้ตอบเป็นภาษาอังกฤษอีกทีนึงโอเคไม่มีปัญหานะครับผมแต่ยังไงวิดีโอนี้ก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ